สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่หกก่อนนะครับ ลาวสามัคคีผลออก ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แนวทางผมเลขเด่นหลุดเนาะนะครับก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ส่วนตัวประกบก็มาที่เลขสามนะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับ ออกผลออก หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หนึ่ง นะครับก็หลุดเหมือนกันนะครับวันนี้ ให้ ห้า หก ห้า หก เหมือนกันนะครับแต่แนวทางผลออกเหมือนกันเลย สาม หนึ่ง บน หนึ่ง สาม บน สาม หนึ่ง ล่าง นะครับออกตัวเดียวกันแนวทางผมก็ได้ชุดเดียวกัน ห้า หก ห้า หก ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับส่วนตัวประกบเข้าที่เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้านะครับแต่ว่าเลขเด่นของผมหลุดหมดเลย นะครับ สามัคคีเนาะก็หลุดไปเรามาดูลาว VIP นะครับผลออก สอง สี่ เจ็ด สาม สอง วันนี้มีใครได้บ้าง ก็เข้าที่เลขสี่นะครับแต่ว่าตัวประกบไม่เข้าเนาะตัวประกบไปเข้าล่างนะครับสองแต่เข้าที่สาม สอง ผมจับให้ที่สี่ สองและสี่ สองไปอยู่ด้านหน้านะครับ สี่ สองไปอยู่ด้านหน้าแถวหน้า ส่วนสามตัวตัวเน้นเลยใครได้บ้างวันนี้ ด้านสามัคคีก็เข้าโต๊ดเนาะนะครับสี่ เจ็ด สี่ สองเพราะว่าสี่ สองมันไปอยู่ข้างหน้ามันไม่เข้าข้างหลัง ก็ยังดีเนาะที่ว่ายังเข้าแต่ว่าใครเล่นตัวที่ผมเน้นตัวนี้สามตัวติดไว้ก็ น่าจะได้กันนะครับเจ็ด สี่ สองมันออกสอง สี่ เจ็ด นะครับ ตัวประกบเดินหมดนะครับแต่ว่าสามัคคีสองแนวทางนะครับทั้ง สามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับก็หลุดทั้งสองแนวทางเลยเลขเด่นนะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับก็มาตามกันต่อนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แนวทางไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาตามกันวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ดเนาะนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรกนะครับสามัคคีนะครับลาวสามัคคี ส่วนที่สองก็คือสามัคคี VIP อีสามก็ ลาว VIP นะครับ สามแนวทาง เรามาดูสามัคคีก่อนนะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ลาวสามัคคีนะครับวันนี้นะครับวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขเด่นได้ เลขสองกับเลขสาม นะครับได้เลขสองกับเลขสาม ส่วนตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ผมเน้นที่เลขสามใครชอบเลขสองจับที่เลขสองนะครับ ก็จะเป็นสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งติดสามหนึ่งอีกแล้วนะครับสามหนึ่ง ช่วงนี้สามหนึ่งมาบ่อยเนาะนะครับสามัคคีนะติดสามหนึ่งเยอะเลย ก่อนหน้านู้นก็สามหนึ่งนะครับ ก่อนหนึ่งวัน หนึ่งวันหรือสองวันนะครับ ก็สามหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกซ้ำสามหนึ่งอีกนะครับแล้วก็เว้นอยู่วันหนึ่งแล้วออกสามหนึ่งอีกเนาะ ไม่หนีเลข สามกับหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็แนวทางก็ของผมได้เลขสามเนาะวันนี้มันอาจจะหลบก็ได้ก็เบาๆกันนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับมาที่ เก้าสามศูนย์ ส่วนเลขเด่นอีกตัวนะครับกันไว้เก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวที่เน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับ เก้าสามศูนย์ ตัวประกบชุดนี้นะครับ เลขเด่น สามศูนย์ กลับไปกันต่อที่ สามัคคี VIP นะครับเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้เลข เก้ากับศูนย์ นะครับเก้ากับศูนย์แนวทางผมจะได้เก้ากับศูนย์ก็ระวังเลขแปดด้วยเนาะนะครับลดหนึ่งแต้มนะครับ ส่วนตัวประกบ สามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งนะครับ ใครจะ ใช้เลขแปดก็ได้นะครับแต่ว่าแนวทางผมผมเน้นตามสูตรนะครับได้สองตัวก็คือ เก้ากับศูนย์นะครับ ตัวที่จะจับให้ก็คือเลขเก้านะครับใครชอบศูนย์ก็จับศูนย์ใครชอบแปดก็จับแปดเนาะ ก็จะเป็นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ หกสี่เก้าหรือหกเก้าสี่ก็ได้นะครับ แล้วก็หก กันเลขเด่นอีกตัวเนาะศูนย์สี่ ใครจะเพิ่มอีกตัวก็ได้หก แปดสี่ก็ว่าไปนะครับเพราะว่าผมเน้นในที่เก้าสี่ นะครับจะเป็นเก้าสี่ศูนย์สี่แปดสี่ก็ได้นะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นได้ผมเน้นในชุดนี้นะครับ หกเก้าสี่หรือหกสี่เก้าก็ได้นะครับ ส่วนตัวประกบ สามสี่หนึ่งติดเลขหนึ่งอีกแล้วครับเลขสามอีกแล้วเนาะ นี่มันจะไม่หนี เลขสามกับเลขหนึ่งเลย กับตามนี้เนาะสามัคคี VIP ต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP วันนี้เลขเด่น เลขเด่นได้เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับ เลขห้ากับเลขหนึ่ง ส่วนประกบ เจ็ดสี่สามนะครับเจ็ดสี่สาม ก็เน้นได้ที่เลขห้าวันนี้ ก็จะเป็นห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสามนะครับใครชอบเลขหนึ่งก็จับที่เลขหนึ่งเนาะจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสาม ส่วนสามตัวนะครับผมจับไปที่ เจ็ดห้าสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับชุดที่ผมติดให้ก็เป็นห้าสี่นะครับ ส่วนเลขหนึ่งอีกตัวก็คือตัวตัวนี้เนาะเจ็ดหนึ่งสี่ ครับเดี๋ยวใครจะวินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับก็เอาเลขเด่นกับตัวประกบรวมกันนะครับก็จะได้วินห้าตัว ตัวนี้เน้นที่ ห้าสี่ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เจ็ด เดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีมีโชคกันทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ